แล้วบอกแกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จบ
ป้ายไก่ต่อไปนะคะกระสอบต่อไป ขายาวชายรวมแบรนด์เบอร์ 1เหมือนกันเนาะเพราะว่าเราบอกแล้วว่าเราจะเปิดเบอร์ 1เข้มๆแบบดุเดือดกัน
เบอร์หนึ่งป้ายไก่
นะ อันนี้เบอร์ 1อันอื่นเราหมดแล้วใช่ไหม เกลี้ยง เกลี้ยงนะคะอ่ะเรามาเปิด MEN JEANS เบอร์ 1ป้ายไก่กันนะคะพี่ออยดูแชทพี่ทันหน่อย
ตัดเลยไหม
ไปเลยเบอร์ 1ป้ายไก่ค่ะ
มาดู ป้ายไก่ลูกค้าป้ายนี้ป้ายไก่เบอร์หนึ่ง
100 PCS เหมือนกันลูกค้าค่ะ มาใครรับกระสอบลูกนี้ที่เปิดแจ้งเลยส่วนใครอยากได้กระสอบใหม่เลยกี่ลูกกระสอบใหม่
เหลืออีกหนึ่ง
อ่ะมีแค่นี้เหมือนกันใช่ไหม
ใช่
ทำไมเบอร์ 1มันมาน้อยมากเนาะ เบอร์ 1มันน้อยมากเลยพี่ เบอร์ 1นะมันควรที่จะแบบเยอะๆเนาะงานญี่ปุ่นก็เหมือนกัน เบอร์ 1มาแต่ละทีแบบ สองลูก ลูกหนึ่ง เนี้ยมาทำไม เบอร์ 1มักสุด3ลูกที่เคยมานะ
ป้ายไก่
แต่พอเบอร์ 2นู่น100 กว่าลูก ไม่ได้ไม่ได้ อ่ะต่อไปเลยค่ะพี่หาเบอร์ 1ค่ะ ป้ายไก่ค่ะ ขายเอาชายรวมแบรนด์เบอร์ 1ค่ะลูกค้ามา เรามาดูกันพี่ดุสิตโอนเรียบร้อยขอบคุณมากค่ะ
คุ้มเลยกระสอบเมื่อกี้
เนาะ
นี่ ลี่วินเทจ
มาถึงก็เจอวินเทจไปละ เดี๋ยวเรามาดูอันนี้กัน
USA นี่อันนี้ลีนะลูกค้ามันไกลไหมหรือว่าไอเนี่ย
ไหน เดี๋ยวพี่ปูขยับไปพี่ออยปิดประตูนิดนึง โอเคได้มันก็ยังเป็นเงาแสงสะท้อนอยู่อะ พี่ออย เนี่ยมันเป็นเงาตรงนั้นอะ ปิดเลย
นี่มันลงจากข้างบน
อันไหนพี่ดำเลยเอาเปิดมาเปิดมา เปิด
เนี่ยลองปิดดูก็ได้นะ
มา ไม่มันมืดมันมืดมันมืด อ่ะเปิดมาอีกเปิดมาอีก เปิดมาอีกเปิดมาอีก
เนี่ย สะท้อนกระจกเข้ามาพอดีไปเลย
โอเคพอละอ่ะไหนลองพี่ดำลองยกดูดิ
เนี่ยมันสะท้อนนู่นนะ
พี่ดำยกดูหน่อย ได้อยู่ไม่เป็นไรเงาสะท้อน เป็นเงา
ตัวนี้รีงาน US นะลูกค้าเนี่ย
มี USA ค่ะ มาค่ะ
ลี่ USA
นี่ งาน US พวกนี้นะคะลูกค้าเอาไป ทำราคาได้นะคะเพราะว่า
ตรงซิปมันตอบ US มา
ตรงเขาเรียกว่าอะไรนะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะเป็นงานที่ไม่ผลิตแล้วนะคะนี่เลย USA ค่ะ
นี่ก็ USA นะ
USA อีกแล้วเหรอ งานอะไรอ่ะ
นี่ไอ้ตรงซิปเนี่ย
ใครอยากรับกระสอบนี้พิมพ์รับมาเลย
รุตเตอร์
Rooster ค่ะใช่ไหม
USA
US Rooster
ดูตรงซิปหลังก็ได้
จะได้ไม่ต้องแหวกใบแค แคมันอยู่นี่นะพี่บางทีมันอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเนาะ USA อะไรเงี้ยแต่เราดูตรงนี้ก็ได้นะ ซิปมันเนาะ Wrangler ค่ะลูกค้า
ตัวนี้
Wrangler ค่ะ
Wrangler นะลูกค้า
Wrangler ผ้าเนื้อทรายไหม ผ้าเนื้อทรายนะเนี่ยผ้ายังเป็นขนอยู่เลยอ่ะ ผ้ายังติดขนอยู่เลยนะ ใครอยากรับกระสอบนี้ลูกค้าแจ้งได้เลยนะคะลูกค้าแจ้งได้เลยค่ะ แนว street ค่ะแนว street
นี่ใหม่ยังใหม่อยู่นะลูกค้าตัวนี้
ป้ายติดอยู่เลย ตัวนี้ราคาจะถูกกว่าค่ะราคาจะถูกกว่าจะเป็นงานเบอร์ 1เหมือนกัน
Wrangler
Wrangler ค่ะถ้าเป็นเบอร์ 2ของป้ายไก่เราหมดแล้วใช่ไหม หมดแล้วเนาะ
เบอร์สองหมดแล้ว
หมดแล้วนะก็จะมีแต่เบอร์ 1อย่างเดียวเลย เบอร์ 1อ่ะมันมาน้อยบางทีก็ไม่ค่อยอยากจะเปิดรีวิวพี่ มันมาน้อยไงพอเปิดปุ๊บมันไม่มันอ่ะมันไม่สะใจอ่ะพอเวลาเปิดแล้วมันแบบว่าหมดแล้วอ่ะ เนี่ย เข้มเลยอ่ะ ทรงไซส์ก็ออกเหมือนกันนะ อ่ะ Rooster นะคะ ก็จะได้พวกแนวผ้าที่เป็นผ้าดิบนะคะเป็นผ้าดิบปนด้วย นี่
บานาน่า
อยากรับกระสอบนี้รีบเลยค่ะลูกค้าค่ะ
นี่กระบอกเล็กบานาน่า
Banana Republic ค่ะ อ๋อขอดูกระเป๋าหลังหน่อย เพื่อจะสะเด็ด
ฟินดิโกรสหรือ เปล่า
Pretty Gross นะคะเป็นแนวแบบเหมือนสไตล์ ขากระบอกใหญ่ แนวแบบ Y2K อะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่าตอนนี้คือ
ลี
ลีค่ะแบรนด์ก็เป็นแบรนด์ที่เรารู้จักกันคุ้นเคยดีเนาะพอๆกันลีนะคะตัวนี้ ผ้าก็สะอาดเหมือนกันค่ะ ทำไมราคาถึงถูกกว่าเพราะว่าคนละโรงงานกันค่ะพี่
ใช่คนละโรงงานไง
คนละโรงงานกันคนละตู้กันค่ะ
อาริโซนา
อาริโซนาค่ะตูดเป้าก็เต็มเหมือนกันค่ะ นะคะไซส์ก็สวยพอกันค่ะ แบรนด์ก็จะออกสไตล์คล้ายๆกันนะ สำหรับลูกค้าที่แบบไม่อยากได้ถึงหลัก 9,000 ก็แนะนำ จอร์เจียค่ะ รายการนี้ เพราะหลักแค่ 8,000 กว่าบาทก็ตกเฉลี่ย 85 บาทในกระสอบนะคะ ลายเดิมๆเลยค่ะพี่นั่นแหละ
เดิม นี่ขาใหญ่ๆ กำลังฮิตเลยใช่ไหม
ลูกค้าที่อยากรับกระสอบใหม่นะคะมีหนึ่งกระสอบนะมีหนึ่งนะ
เหลืออีกหนึ่งกระสอบไหม
เหลืออีกหนึ่งนะคะแล้วก็กระสอบที่เปิดอีกหนึ่งค่ะ ป้ายไก่จะมีแค่นี้แล้ว
พวกร้อนหัว
ร้อนมากปิดประตูอบตัวเอง ขังตัวเองให้ผอม น่าน ขังตัวเองให้ผอม <laughs> เรากำลังอบตัวเราเองให้ผอมค่ะ
อบซาวน่า
วินเทจ
ค่ะก็บอกเล็กค่ะลูกค้าเอว32ความยาว32นะคะใครอยากได้กระสอบนี้ <coughs> ใครอยากได้กระสอบนี้นะคะฝั่งพี่ออยจะเป็นเงาสะท้อนนิดนึงนะคะไม่เป็นไร
เห็นชัดอยู่ใช่ไหมคะ
โอ้ ผ้ายืดนะ ผ้ายืดผ้าผสมยืดผ้าออกค่ะก็บอกเล็กอยู่นะ
ใช่ ไซส์ดีด้วย
ใช่ใช่แล้วไซส์ก็ถือว่าโอเคนะป้ายไก่นี่เปิดหลายรอบแล้วพี่
เปิดหลายรอบแล้ว
แอโร่โพเชลพี่ออยมันไม่ตรงพี่ออยต้องวางเกงให้มันตรงก่อนเกง มันเอียงอยู่ใช่ใช่นั่นแหละ
มือมันไม่ตรง นี่แหละค่ะ
แอโร่โพเชลค่ะ แล้วก็ได้งานวินเทจเหมือนกันนะ เนาะ งานวินเทจคนเหมือนกัน
งานวินเทจออกเยอะอยู่นะลูกค้า
อเมริกันค่ะ
นี่
ใครอยากได้กระสอบลูกนี้ลูกค้าแจ้งได้เลยนะคะลูกค้าแจ้งได้เลยนะคะใครอยากได้กระสอบลูกนี้ลูกค้าแจ้งได้เลยค่ะ
กระเป๋าหลังสวย
งานเบอร์ 1ค่ะพี่หาตัวนี้งานเบอร์ 1ค่ะ งานเบอร์ 1ค่ะ
นี่ต่อด้วย CK
กระสอบเบอร์ 1ค่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ
คาวินคายกระบอกตรง
CK ค่ะ CK ค่ะเป็นคายลูกค้า
ไม่ใช่สูงไป
ไซส์มันก็ออกพอๆกันนะ แบรนด์มันก็ถือว่าเป็น
ลัคกี้แบน
ไม่แตกต่างกันมาก อันนี้อะไรอ่ะ
ลัคกี้แบนนะครับ
ลัคกี้ป้ายหนังนะคะลูกค้าอันนี้เป็นป้ายหนังแท้เลย นี่ ดูหนังค่ะ ไปดูหนังค่ะ ดูเรื่องอะไรหนังอะดูเรื่องอะไร
เรื่องอะไรวะ
นี่
ไซส์ดีนะลูกค้าไซส์ดีมาก นี่อะไรแล้ววะเนี่ย เอาเบิลออเดอร์
เออเบิ้ลค่ะขากระบอกเล็ก เนาะขากระบอกเล็ก
กระบอกเล็ก
ใช่ใช่
อันนี้จอง
จอห์น เนี่ยหลายตัวก็จะเป็นพวกแนวผ้าดิบนะ แนวผ้าดิบ ผ้าโดยรวมถือว่าสะอาดเหมือนกันเลยอะนะพอกันเลยนะ รีไรเดอร์อ่ะแบรนด์ทุกอย่างเราก็รู้จักกันดีนะคะลูกค้าค่ะใครอยากรับกระสอบนี้ลูกค้าแจ้งได้เลยนะแจ้งได้เลย
กระบอกเล็ก
รีอะไรเด้อ รีนี่
ใครอยากรับกระสอบนี้ลูกค้าแจ้งได้เลยนะจ๊ะ
ไฮวายค่ะไฮวายจ้ะ
ไอ้ป้ายนี้จะถูกกว่าใช่ไหม
ถูกกว่าค่ะ
ไว้นี้ถูกกว่า
อันนี้ราคาจะถูกกว่า
คุณภาพเหมือนกันเลย สภาพดีมาก
ดีนิเซนรีวาย
รีวายเดนิเซนค่ะ
นี่โอเนวี่กระบอกเล็ก
โอนิวีก็สวย
สีดำเข้มๆลูกค้า
ขากระบอกเล็กสีดำรีวายค่ะตัวนี้
โอ้รีวายค่ะ
ลูกค้าถามหากระสอบสีดำล้วนด้วยนะ ไม่ค่อยมี
ไม่มีเข้ามาแล้วโอ้โห
ตัวนี้แนว hip เลยค่ะ ฮิปฮอปเลยค่ะใช่
เพลงดัง
เอาไซส์ สาย street เลยตัวเนี้ย
ต่อด้วยแรงเลอร์นี่แรงเลอ ร์
Wrangler size ขนาดนี้หายากนะ
โอ้โหใจเล็กแบบนี้
32อะไรเงี้ยหายากนะ Wrangler เนี่ย นี่เดี๋ยวทรงก็ถือว่าโอเคนะต้นทุนเฉลี่ยตัวละ85
ใช่
บาทพี่85 บาทในกระสอบนะเปิดหลายรอบมากแล้วเหมือนกันนะป้ายเนี้ยเพราะว่าป้ายไก่เนี่ยจะเข้ามาบ่อยกว่าป้ายบอลเนาะ
ใช่ไปไก่เข้ามาบ่อย
ป้ายไก่จะมาบ่อยกว่า ป้ายบอลเนี่ยมาน้อย ไหนดูดิ อันนี้เท่าไหร่อ่ะ
ผ้าสวยนะ
ขอดูด้านหลังหน่อยได้ไหมมันเป็นป้ายหนังอะ เนาะ เออ
เป้ากระดุมด้วยตัวนี้
ใช่ใช่ใช่
แรงเลอร์
โอ้งานแฟชั่นลูกค้าสีเข้มมากเลยอ่ะ
นี่
แรงเลิกไบเกอร์
อ๋อ biker ก็มาเป็นไง biker ก็มี
ต่อด้วยอาริโซนา
อะไรซน่าจ้ะใครอยากได้กระสอบนี้พิมพ์รับมาได้เลย
ใช่ใครสนใจรับกระสอบนี้พิมพ์รับได้เลยเด้อ ไซส์ดีอยู่นะลูกค้า
ได้ไซส์ดีมาก
American Eagle ขาดสไตล์เดิมๆลูกค้านี่เดิมๆ
เดิมเดิมเลยนะคะ
สวยนะลูกค้านี่ขาดเดิมๆนะไม่ใช่เต็งขาดใหม่นะ
ใช่
ขาดเดิมๆ
นี่เหมือนงานมอร์ทิน
นี่ต่อด้วยลีลูกค้าลีนี่ลีผ้ายืดกระบอกเล็ก
อันนี้ถืออันนี้ก่อนนะ
นี่ แล้วต่อด้วยลีหนึ่งตัวลูกค้าลี
เปิดแบบไหนได้แบบนั้นเลยจ้ะพี่จ๋าใครอยากได้กระสอบนี้พิมพ์รับมาได้เลยนะคะ ผ้าจากป้ายบอลเมื่อกี้ก็มารับป้ายไก่ไปได้
นี่ อันนี้คือสไตล์เดิมๆนะลูกค้าสไตล์เดิมๆ
ใช่สวยมากเลยอ่ะ นี่ เบอร์ 1เหมือนกันนะคะพี่ค่ะรวมแบรนด์เบอร์ 1จ้ะ
นี่ ตัวนี้ ไซส์ประมาณ30เลยลูกค้าก็บอกเล็กนี่
สวยมาก
ต่อด้วย American Eagle กระบอกเล็กลูกค้านี่
บอกเล็กงานเข้มมาก
American Eagle เนี่ยผ้าสวยมากลูกค้า ผ้าจะเป็นลายเส้นสวย สวยจริงๆอ่ะ American Eagle เนี่ย
ใช่ ตัวนี้ลี สวยมากพี่ดำลองดู
นี่ต่อด้วย Dockers
หลุดละ
นี่ Dockers ลูกค้า ตัวนี้ลีนะลูกค้าลีสีดำนะลูกค้า
Wrangler ค่ะ ก็ถือว่าแบรนด์ทุกตัวจริงๆนะไม่แพ้กับป้ายบอลเมื่อกี้เลยนะคะ Wrangler จ้ะพี่จ๋า
นี่สีดำก็ดำเข้มๆเด้อลูกค้าดำนี่ดำเข้มมาก่นี่
ใช
ต่อด้วย Old Navy นี่ลูกค้า
ใช่ส่งช่างได้ biker งานสวยสภาพดีมาก
นี่ตัวนี้ทรงช่างนะลูกค้ากระเป๋าข้างเด้อ นี่ทรงช่างตัวที่สองลูกค้า
อือหือโอ้สวยมาก นี่นะคะ
นี่ตัวนี้กระเป๋าหลังสวย อันนี้เป็นขาใหญ่ลูกค้าขาตรงใหญ่นะ
เหมือนงานฮิปฮอปเลยนะ
ที่ฮิปฮอปฮิปฮอปเลยลูกค้า
เออ ทรงฮิปฮอป
นี่กระเป๋าสวยนะกระเป๋าเขาเป็นลายปักนะลูกค้านี่ไม่ใช่ลายสกรีนนะเป็นปักลงไปนะ
เป๋าสวยจริงๆ
นี่แล้วต่อด้วย Wrangler ลูกค้า Wrangler กระบอกเล็กสียีนเข้ม
ต่อด้วย Rooster แบบโอ้ดำมืดเลยอ่ะงานใหม่มากจ้ะ Rooster ตัวนี้
นี่แล้วต่อด้วย
ผ้าใหม่ดำแบบ
Old Navy ลูกค้ากระบอกเล็กนี่
โอเนวี่อีกหนึ่งตัวค่ะ งานใหม่ผ้าสะอาดมากจ้ะพี่จ๋าลูกค้าท่านไหนอยากให้รีดนะคะแจ้งแอดมินได้เลยนะคะค่ารีดกระสอบละ300
กระบอกเล็กลูกค้า
บาทเท่านั้นก็จะได้งานผ้ามันใหม่เรียบๆพร้อมขายค่ะพี่ขา
ตัวนี้ผ้ายืดกระบอกเล็กนะลูกค้านี่เอวประมาณ32เด้อตัวนี้
ใช่ ซาร่าจ้ะ ได้ครบทุกแบรนด์นะ ไม่แพ้ป้ายบนเมื่อกี้เลยนะคะ ตัวนี้ซาร่านะคะ
สียีนเข้มๆเลยลูกค้า
ยีนเข้มงานตูดเป้าไม่บางไม่เปื่อยนะจ๊ะพี่จ๋างานเบอร์
นี่
1นะคะ ขนาดเบอร์ 2ลูกค้ายังชอบเบอร์ 1จากขนาดไหนนี่เปิดให้ดูกันเห็น
ต่อด้วยลีลูกค้าลีวินเทจนี่ สียีนเข้มเลยลูกค้าลีตัวนี้ ป้ายหนังนะ
H&M ค่ะ ตัวนี้ H&M นะคะ
ต่อด้วยลูสเลอร์ลูสเตอร์
รูสเลอร์อีกหนึ่งตัวจ้ะ
นี่ สีเข้มมากลูกค้าตัวนี้เข้มมาก
เนสตักป้ายห้อย
มีเดต็อกด้วย
อู้มาครบเลยเขาเรียกป้ายอะไรวะปีกนกเนี่ยก็สวยมากปีก
ออเบิลออเบิล
ให้ก่อนให้ก่อน
นี่
นี่ มาครบเลยพี่จ๋าป้ายห้อยเดสต็อกนะ
นี่ใบห้อยเดต็อก
ทางด้านหน้าด้านหลังตรงกระเป๋ายังอยู่ครบทำราคาได้เลยค่ะ
นี่สีดำก็ดำแบบเข้มๆนะลูกค้าดำนี่ดำเข้มมากลูกค้า ท่านใดสนใจรับกระสอบนี้พิมพ์รับได้เลยเด้อ
ใช่ค่ะพิมพ์รับมาได้เลยนะคะพิมพ์รับมาได้เลยหรือต้องการลูกใหม่นะคะมีว่างอีกหนึ่งกระสอบเท่านั้นนะจ๊ะพี่จ๋า
นี่อาริโซนาลูกค้าตัวนี้ นี่รีวาย
รีวายอีกแล้วค่ะ เปิดแบบไหนได้แบบนั้นเลยนะคะลูกค้าค่ะเปิดแบบไหนได้แบบนั้นเลยตัวนี้ก็เลอะค่ะ
ตัวนี้ Aeropostale Aeropostale ลูกค้า ขาดเดิมๆเด้อตัวนี้ Aeropostale
ใช่ เนี่ยแล้วก็ไซส์มันก็จะคลากันนี่นะ30 32สูงสุดที่เจอก็อยู่ประมาณ36 38แต่เจอไม่เยอะพี่ไซส์มาตรฐานก็
นี่
ความสวัสดีพี่
ลูกค้า
ลูกค้า เอาดูก่อนได้ค่ะพี่แป๊บนึงนะคะ
ตัวนี้ Aero นะลูกค้าย่อมา Aero นี่
เก็บจ้ะ ได้ครบจริงๆนะคะ ได้แป๊บหนึ่งใกล้จะหมดแล้วล่ะแป๊บนึงนะคะ
แป๊บหนึ่งนะ ต่อด้วยบานาน่ารีพับบิกครับ
ขอเวลาแป๊บนึงนะพี่นะ ลูกค้าหน้าร้านแป๊บนึงนะจ๊ะ
นี่ปลาสวยมากลูกค้าตัวนี้
งานสวยงานสะอาดจ้ะพี่จ๋าใครอยากได้นะคะ เบอร์ 1นะคะป้ายไก่นะคะป้ายไก่
นี่ปิดท้ายด้วย ลัคกี้แบนลูกค้าลัคกี้แบนนี
ใช่ปิดท้ายด้วย Lucky Brand จ้ะป้ายไก่นี้เลยจ้ะพี่จ๋า
่ นี่ลูกค้าป้ายนี้เลยเด้อ
MEN JEANS ป้ายไก่เบอร์ 1ค่ะเบอร์ 1นะจ๊ะ100 PCS นะคะพี่ค่ะหน้ากระสอบแจ้งมาประมาณ100ตัวนะคะใครอยากได้กระสอบรีวิวลูกนี้นะคะพี่พิมพ์รับหรือทักแชทแอดมินได้เลยนะคะหรือต้องการลูกใหม่มีว่างเพียง1กระสอบเท่านั้นนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ไว้นี้นะคะพี่จ๋าเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ใช่มีวางแค่หนึ่งกระสอบลูกค้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ